ขอเจ้าหน้าที่ดูแลพระสงฆ์ได้ฉันภัตตาหารด้วยนะครับเราจะกลับไปทางด้านนะครับนะลานกิจกรรมของเรานะครับเพื่อประกอบพิธีชิงเปรตในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีการทางพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม
และอย่าลืมนะครับวันนี้มากันแล้วอย่าลืมจับจ่ายใช้สอยด้วยนะนะครับมีสินค้าจาก
ฉันภัตตาหารเพลเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นพิธีการ
ท้องถิ่นของเราจากภาคใต้ทั้งผลไม้นะครับผมเห็นหลายๆอย่างเรามาจากทางใต้เลยนะครับ
ตามประเพณี ภาคใต้ มาดูกันนะครับ
นะราคาถูกด้วยนะครับช่วยกันจับจ่ายใช้สอยช่วยกันซื้อนะครับนะช่วยกันอุดหนุนครับนะของพี่สุชาตินะครับนะเห็นอยู่นะครับเรียนเชิญด้วยและของทุกท่านด้วยนะนะครับนะให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษได้รับชมนะครับก่อนที่จะส่งท่านกลับภพภูมิในวันนี้นะครับ นางรำเตรียมพร้อมนะครับนางรำนะเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยนะครับ
เป็นเริ่มพิธีแล้วนะครับตอนนี้
อย่าเพิ่งลุกออกมานะครับยังไม่ชิงนะยังไม่ชิงนะรอก่อนนะครับรอก่อนยังไม่ชิงครับเดี๋ยวเรารอถวายมโนราก่อนนะครับรอถวายมโนราก่อนอย่าเพิ่งนะเอาถอยก่อนครับถอยก่อนขออนุญาตพี่น้องทุกท่านถอยก่อนครับนะเอาเก้าอี้มานั่งกันก่อนครับเอาเก้าอี้มานั่งกันก่อนนะเอาเก้าอี้มานั่งกันก่อนร้อมหนับไว้นะครับร้อมสำรับอาหารไว้ถอยก่อนนะจ๊ะถอยก่อนครับยังไม่ชิงนะครับยังไม่ชิงนะถอยออกครับถอยออกถอยออกนะครับอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดรำมโนรานะครับเพื่อที่จะถวายนะตายายนะวิญญาณบรรพบุรุษของเรานะครับ เรียนเชิญมโนราครับเรียนเชิญมโนรา นะครับขณะนี้ท่านนาวาอากาศเอกณรงค์ชัยคงแก้วนะครับ
มาแล้วนะครับ
คงจะต้องอยู่เป็นประธานในวันนี้แทนท่านสส นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับซึ่งขณะนี้ท่านต้องเดินทางเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพราะมีการพิจารณานะครับญัตติเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถอยก่อนนะครับขอถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับ ทำทำสายสิญจน์พี่นูนพี่นูนทำสายสิญจน์ให้ตึงนิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยวชฎามโนราจะติดนะครับทำสายสิญจน์ให้ตึงสักนิดนึงครับ การรำชุดแรกนะครับ จากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับนะได้นำคณะนักศึกษานะครับมารำมโนราถวายในพิธีศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ มาอีกตัวอยู่ไหนแล้วอ่ะ มาอีกตัวออกมายัง ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับการแสดงมโนราในชุดแรกนี้ครับ ถอยถอยห่างออกมาสักนิดได้ไหมครับผู้ชมนะครับข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะครับข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะข้างหน้าขยับนิดนึงครับนะให้ พ่อแม่นะพี่น้องของเราได้เห็นด้วยนะครับนะการแสดงมโนราต้องถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวใต้นะครับหาชมยากนะครับและหานักแสดงก็ยากด้วยนะครับนะมีเป็นบางที่เท่านั้นเองนะครับ การแสดงชุดนี้มีชื่อว่าระบำแกแนะอูแด นะครับ เป็นภาษาถิ่น นี่แหละครับถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมครับหลังจากที่เราส่ง อาหารเอ้าข้างหลังมองไม่เห็นครับข้างหลังบอกว่าให้ข้างหน้านั่งลงหน่อยได้ไหมจ๊ะข้างหลังมองไม่เห็นเลยขออภัยด้วยเนาะเอาเปิดทางสักนิดหนึ่งนะครับเปิดทางสักนิดหนึ่งนั่งที่เก้าอี้ครับนะมีเก้าอี้อยู่นะครับเอาเก้าอี้นั่งเอาขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ กราบ นมัสการขอบพระคุณนะครับพระครูพิทักษ์รัตนานุกิจรักษาการเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามท่านได้กรุณาอนุญาตให้พวกเราได้ใช้สถานที่ในการจัดงานในวันนี้ครับ น้องๆยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากจะให้รางวัลนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับนะเป็นน้ำใจเป็นกำลังใจให้กับเด็กและเยาวชนที่ยังสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมศิลปะการแสดงทางภาคใต้นะครับ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสส นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสายไหมเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ขอบคุณคุณประเวศวรรณพนานนะครับนะสนับสนุนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อใช้ในการจัดงานปีนี้ ขอบคุณนะครับ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหมครับ หนึ่งหมื่น บาทคุณจักรรัตน์กณกาใสนะครับผู้บริหารร้านสงเป็ดพะโล้ หนึ่งหมื่น บาทครับบริษัทท็อปไฟว์ฮอลิเดย์จำกัดโดยคุณดลกวีทิพยมาศ ห้าพัน บาท นาวากาศเอกณรงค์ไกรคงแก้วนะครับสนับสนุน ห้าพัน บาทบริษัทไอเฟรกจำกัดครับโดยนาวากาศตรีอัครพงษ์พุ่มอินอีก ห้าพัน บาทขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับที่ทำให้เราจัดกิจกรรมงานศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ขอบพระคุณคุณมนูญทองนุ่มนะครับประธานคณะกรรมการจัดงานที่ตั้งใจทุ่มเท ให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของภาคใต้เรานะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้อาวุโส ปราชญ์ชาวบ้านทุกๆท่านที่ได้ให้คำแนะนำนะครับให้ บอกกล่าวถึงการจัดงานประเพณีนี้ครับ ขอบคุณนะครับ คุณสุคนนาคคล้ายร่วมอนุโมทนางานนี้ สองพัน บาทด้วยต้องกราบขอบพระคุณครับพี่พลของหงนะพี่ชายที่น่ารักของพวกเรา นักกีฬาปีนเสาเป็ดถ้ามาแล้วเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมเดี๋ยวเราจะมานะ ชมการแข่งขันปีนเสาเป็ดขอเสียงปรบมือครับกับการแสดงชุดแรกนะครับ